คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้ หรือเป็นเทวดาลงมาเกิด ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอเรื่อง คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้ หรือเป็นเทวดาลงมาเกิด มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มารับฟังกันเลย ว่าจะมีคุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ อันที่จริงคนเราทุกคนที่มีโอกาสเกิดมาเป็นคน ก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากบ้างน้อยบ้างก็สุดแล้วแต่กิเลสและความหลงในใจคนมีมากแค่ไหน แต่จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เกิดในวันเดือนปี ดังต่อไปนี้ คือผู้ที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมีโดยตรง คนที่เกิดวันเดือนปีที่จะบอกนี้มาเกิดในชาตินี้ เพื่อจุดหมายสามประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ หนึ่ง ในชาติที่แล้วตัวเองเกิดบนสวรรค์และอยู่สุขสบาย ด้วยว่าสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจ จนตัวเองลืมไปเลยว่าความทุกข์นั้นเป็นยังไง และอยากจะมาเกิดบนโลก เพื่อจะลิ้มรสชาติความทุกข์ดูบ้าง เปรียบเทียบเหมือนตัวเองเป็นลูกเศรษฐี ชีวิตมีแต่ความสุขสบาย อยากได้อะไรมีคนรับใช้หามาให้ ชีวิตไม่ได้รับความลำบาก เลยแต่วันหนึ่งได้ไปเปิดดูทีวี เห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดาร ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยทำไร่ไถนาตัวเอง ก็อยากรู้ว่าชีวิตแบบนั้นเป็นยังไง จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้าง รู้สึกว่าน่าสนุกดี จึงออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น จนได้เรียนรู้ว่าแบบไหนแล้วค่อยกลับบ้าน สอง เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เก็บกักตุนไว้เพื่อต่อยอดอายุตัวเอง เผื่อว่าหากอยู่บนสวรรค์ต่อไป ไม่ลงมาสร้างบุญในโลก ซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนโน้น ถึงคราวหมดบุญจริงๆ อาจต้องลงอบาย หรือไม่ก็ต้องลงมาเกิดในยุคที่สังคมเสื่อมทราม หรือยุคมิกสัญญายากแก่การก่อบุญได้ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จึงอธิษฐานขอมาเกิดในโลกนี้ สาม ได้รับโองการจากเทพเบื้องบนให้มาทำหน้าที่ทางธรรมหรือทางจิตวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้คนและอาจได้รับคุณวิเศษต่างๆติดตัวมาด้วย เป็นเครื่องมือทำงานให้เบื้องบน เช่น อาจมีญาณหยั่งรู้กรรมของคนเพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อเทพเบื้องบนให้มาเป่าประกาศโองการสวรรค์ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ หรือมีพรสวรรค์ในการคิดค้นในศาสตร์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคนเช่น เป็นนักวิทยาศาสตร์ คิดค้นยารักษาโรคใหม่ ซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ทั้งสามกรณีนี้ จะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมาย ได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติ และที่สำคัญ พวกเขาจะสนใจในหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็ก หรือมาสนใจตอนโตก็แล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อเขาเข้าหาธรรม เขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ และตระหนักว่าตัวเองคือคนที่ต้องมาสร้างบุญบารมี โดยไม่ต้องมีใครบอกเลย เพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดานางฟ้าเตือนเสมอ แต่แรกๆอาจไม่แน่ใจเพราะยังลังเลด้วยจิตปัจจุบันชาติ แต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมเก่าตามรุมเร้า เหมือนเร่งให้ตัวเองมาเข้าสู่ทางธรรมให้ได้ และที่สำคัญอีกประการ คนเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลย เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลัง หากถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย จะรอดพ้นอย่างหวุดหวิดทุกครั้ง และใครที่คิดร้ายต่อคนเหล่านี้จะต้องมีอันเป็นไป กลุ่มที่หนึ่งคือดูจากเดือนและปีเกิด กลุ่มที่สองคือดูจากวันและปีเกิด เอาจากกลุ่มที่หนึ่งก่อน คนที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมีในชาตินี้ คือคนที่เกิดเดือนและปีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดเดือนมีนาคมปีฉลู สอง เกิดเดือนเมษายนปีขาล สาม เกิดเดือนพฤษภาคมปีเถาะ สี่ เกิดเดือนมิถุนายนปีมะโรง ห้า เกิดเดือนกรกฎาคมปีมะเสง หก เกิดเดือนสิงหาคมปีมะเมีย เจ็ด เกิดเดือนกันยายนปีมะแม แปด เกิดเดือนตุลาคมปีวอก เก้า เกิดเดือนพฤศจิกายนปีละกา สิบ เกิดเดือนธันวาคมปีจอ สิบเอ็ด เกิดเดือนมกราคมปีกุล กลุ่มที่สองคือคนที่เกิดวันและปีดังนี้ หนึ่ง เกิดวันอาทิตย์ ปีฉลูหรือปีวอก สอง เกิดวันจันทร์ ปีขานหรือปีละกา สาม เกิดวันอังคาร ปีเถาะหรือปีจอ สี่ เกิดวันพุธ ปีมะโรงหรือปีกุล ห้า เกิดวันพฤหัสบดี ปีมะเสง หก เกิดวันศุกร์ ปีมะเมีย เจ็ด เกิดวันเสาร์ ปีมะแมหรือปีชวด โดยกลุ่มที่หนึ่งจะเกิดศรัทธาในทางธรรมได้ง่ายกว่ากลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองจะต้องเจออะไรหนักๆ หรือจะเจออะไรหลอนๆ ก่อนถึงจะเชื่อในธรรมะ คนกลุ่มนี้จะสนใจธรรมะและฝักใฝ่บุญกุศลมาก และหลายคนก็สนใจดูดวงและสนเรื่องคนมีญาณด้วย และจะก้าวหน้าในการงาน ลักษณะของผู้ที่เกิดมาพร้อมบุญบารมี จากเมื่ออดีตชาติจนถึงปัจจุบัน คนไทยนั้นมีความเชื่อที่เล่าต่อกันมาอย่างหนึ่งที่ได้ยินเป็นประจำ นั่นคือ ผู้ที่ร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์ หรือผู้ที่มีฐานะดีในชาตินี้ คือผู้ที่ทำบุญไว้มากเมื่ออดีตชาตินั้น และก็อีกนัยยะหนึ่งนั่นคือเป็นเทวดากลับชาติมาเกิด ซึ่งความเชื่อนี้ได้เชื่อมโยงกับลักษณะนิสัยที่ดีของผู้ที่มีศีลมีธรรม นั่นคือหากผู้ใดมีลักษณะเช่นนี้ คนผู้นั้นอาจเป็นเทวดากลับชาติมาเกิดก็เป็นได้ ซึ่งหญิงหรือชายผู้นั้นต้องมีความสงบทั้งจิตใจทั้งการแสดงออกเปรียบดังผู้ที่เจริญด้วยสติปัญญาทั้งหลายแล้ว หนึ่ง เป็นผู้ที่หมั่นศึกษาธรรม เลื่อมใสในคำสอนและในพระพุทธศาสนา สอง เป็นผู้ที่ไม่ฉุนเฉียว ไม่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล คิดการไตร่ตรองโดยถี่ถ้วนถึงผลที่จะตามมาทีหลัง สาม เป็นผู้ไม่หวาดหวั่นหรือตื่นตระหนกเกินเหตุอันควร สี่ เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยสติ แล้วดำเนินความคิดด้วยปัญญาของตน ห้า เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญให้ตนเองและผู้อื่น ไม่คิดอะไรที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทั้งกายและใจ หก เป็นผู้ไม่บ่น เป็นผู้ที่รู้ดีว่าชีวิตเป็นเช่นไร เจ็ด เป็นผู้ที่มีความอดทน นิ่งดั่งน้ำ และใจเย็นดั่งสายลม แปด เป็นผู้ที่พูดด้วยปัญญา มีวาจาฟังน่าเชื่อถือ ไม่ใช้คำพูด ไม่ใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่น เก้า เป็นผู้ที่ไม่โอ้อวด ไม่มองว่าตนนั้นดีกว่าผู้อื่นเสมอ สิบ เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน มีวาจาสำรวม ไม่ก้าวร้าว ทั้งผู้น้อยหรือผู้ใหญ่กว่า สิบเอ็ด เป็นผู้วางตัวเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด สิบสอง เป็นผู้ที่ไม่โศกเศร้า เพราะสัตว์และสังขารร่างกายที่เสื่อมไปแล้ว สิบสาม เป็นผู้ที่ไม่ถือตนว่าวิเศษกว่าใคร สิบสี่ เป็นผู้ที่ไม่ยึดติดกับกิเลสอบายมุขและสิ่งงดงามทั้งหลาย สิบห้า เป็นผู้ที่ไม่คิดฟุ้งซ่าน มีสติปัญญา เจริญสมาธิและสงบ สิบหก เป็นผู้ที่ไม่อคติธรรมทั้งปวง สิบเจ็ด เป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อบาป ต่อการกระทำอันเป็นความชั่วร้าย สิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่น สิบแปด เป็นผู้ที่ไม่อวดอ้างตน หรือใช้ความวิเศษของตน เพื่อใช้ให้คนอื่นเชื่อถือ สิบเก้า เป็นผู้ที่หมั่นสร้างบุญและทำความดี ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมาเกิดผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่าน ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ